สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะยินดีตอนทับถูกทานบ่ราว่าจะอยู่ในประเทศทางประเทศเนาะบาหลีก็ขอตอนทับเข้าซูซองของเฮาอีกคือเขาคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเลยกาตอนนี้เฮากาด้มาที่บ้านอ่าหัวมุงเมืองปากทา่าแขวงบ่อกแก้วเนาะพ่อแม่พี่น้องกาเลยาเ่าแวะเข้ามาหาน,น,น้องๆนะที่เฮาเคยช่วยเหลือนะอ่าก่อนหน้านี้บ่ว่าจะเป็นการซื้อดินต่างเฮือนต่างยังนะ กเริ่มหนาวพ่อแม่พี่น้องอากาศเค่นี้นะตอนแรกๆตอนนี้นะเริ่มหนาวแล้วหูซื้อว่าหนาวก็เลยว่าผ่าโฮมที่ปูน้ําใจบุญอ่าส่งเงินมาให้เฮาซื้อกันเนาะอากาศยังอยู่ประมาณเจ็ดแปดพื้นบ่ประมาณนั้นเนาะหรือว่าประมาณสิบพืนุ่งเฮาก็บ่ได้นับเนาะแต่ว่าอยู่ในรถนั่นแหละเฮาก็เลยจะแวะมาทางน้องเน็กหนองแนมเนาะอ่าเสว่าเป็นลูของพ่อเฒ่า์ซีดนน่ะอ่าพ่อเฒ่า์ซีดพิ่นก็ได้เสียไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้เขากามะมาหอดเฮือนเอาหอดทางที่จะเข่าเฮือนเพื่อนล้วแล้วเนาะเ <c oughs> นาะอันนี้ก็คือเป็นสภาพอ่าอยูเขตอ,อมแอมเพื่อนเพื่อนพอนม่นี่นองเ้ยไอทางที่เราจะมาเนาะอันนั้นก็เป็นเพื่อนของอ่าพอถ่าสร้างเนาะพอถ่าสร้างเพื่อนกับเซียแล้วเนาะเนาะโอ้อันนี้แบกฟืนมาพอมสบายดีแบกฟืน ไปมายังว่าเก้ยวเข่าเก้ยวเข่าไผแล้วยงังเทียเ <c oughs> ก้ยวเข่ามาไม่เหมือนยังแบกฟืนมาเติมน <c oughs> อถูกเน่เด็กหน่อยมาตักนำ้ำใสกิลอนตักเอาอยูุ่หน่าเฮือนของน้องเม็กเนาะอันนี้นะโอ้โถูตักนำ้ำกินหน้า <c oughs> อันนี้เนี่เต็มหมดแล้วก็อันนี้เต็มหมดแล้วเพิรนเอาไว้ไปเกณฑ์นะเล็กน้อยนี่แหละมาตักอ่าสุราเซล์เฮานี่บุหวันจะยังใส่ได้บอเนาะเมกออกมานอกเมกอยู่ในมือแหละออกมานอกเออ,อนั่งหันก็ได้ดีนั่งจีบ่อ่า <c oughs> สบายดีเพิน่นเลยสบายดีโดยเม่เด้ ไปให้ไปนอนพูดนะบนนอนจักหน่อยมาตีสุรละเซียวนี่ยังใส่ได้ปะไฟน่ะได้ได้อยู่เนาะดีแล้วาว่าใส่ได้ก็แนมได้อยู่นี่แนมเอามานอนไว้มานอนพี่สบายดีเพื่อนได้ดีเยนองว่าไปยังมื่อนี้ยมื่ได้ไป พากันเห็เดเือเคืออันที่อันแม่ไปให้นี่เต่าพ้นอ๋อไปเกี้ยวเข่าผู้ใดไปผู้ดครมุเข่าผู้ใดกับแปแห้งเพื่อนะ่ะไปชวยล่ยลานี่เขาแบงเขา,เขาห้ตีหรือว่านไีไเขาพ่นอ๋อเขาพ่นอง น้องน้องแปล่าตังมานางไหมมีบ่ะก่ตอนนี้เฮาอ่าโอเคนางยี่นี่ถเถอะเฮาจะลองไปเปิดไฟเบิ้องมาได้ป่ะห้า้าทุ่งคือเด็กเข่าลายแทวบ้านนี้เขา่าเข้าพูดได้เบื้องดไหนเปิดไฟเบิ้งได้ เอาคือบูฮูงเมกใช่เอาไอาเปิดคือบูฮงเงีย้ยโอ้ป้าเข่าเต็มเลยเข่าเขา,ขานองแม่นบ่าไหนเขานองนะมีบ่ะเออเขานองมันยุหันนจักเป่าฮกเป่าเข่า,ขาไฮดิ ถือไฟอยังใส่ได้ปกติพ่อแม่ไปนน้อยแต่ว่ามันบ่มีอันดอกมนแล้วดอกมันออกแล้วเขาเบิ่งกนนั่นนี่เพราะว่าอ่าธรรมดามันต้องมีดอกเนาะแต่ว่าอันนี้มันออกแล้วอันนี้มันเข่าพี่นอ้องที่ว่ามาป้าไปเฮือนเพลินเนาะอืมเป็นอะไรสบายดีที่ว่าได้มาหาโดนเราะน่ะแน่สบายดีเฮ็ด,ยดยอย่างแต่ละมือนะ่ะยูล่า ว่าได้ไปช่วยแม่เฮดให้อะแล้วแล้วเพราะตอนนั้นไปอยู่ที่ไปทุ่มเอือมึ่งไหมบ่เป็นอะไรอาการตอนแรกมาเริ่มหนาวแล้วบ่หนาวแล้วเนาะอือป่าวาคิดเราเริ่มหนาวแล้วโดนบ่ค่ำบ่แม่จจิงมาก ไปช่วยพี่น้องละลาในที่โดยโดยเมื่อนี้นะไอเอ,เอาผ่าหมมาให้ผ่าวมมาให้ผม,มพอหนาวแล้วยังมีอยู่บนเนี่ผ่ามหมน่ะมีหน่อยหนึ่งตอนนั้นไยมาน้องบ่สบายน้องเป็นไอเนาอเดี๋ยวนี้ดีแล้วติแดไดไปป่วยทุยไสบอวอยังเมืองพา หมดเงินเท่าไรโบหูโบหมดหลา,ายทีเลยโบชั้นกะ็บนั้นดียะแหละถาวรเดี๋ยวนี้ก็สบายดีหมดทุกคนก็อันหลังเฮือนเ่ากนะ็มีเฮ็ดสวนพักอ่ะบ่ได้เฮ็ดอ่ะพากันเฮ็ดสวนพักเอาเนอะน,ะนี่น้ำกว่ามีเดี๋ยวนี้เรานำกอกน้ำยางนี่เปิดน้ำเอาน้ำนี่ไปโหดเฮ็ดสวนพักเอาเนอะ ปกพักปุูกมีไปกินน้องน่งมาพี่ม,มาเอาเผาโฮมน้ำอายมะไปสองคนเลยมอ้าอากาศก็เริ่มเย็ยนๆพนพอแม่พี่น้องเลยเอาก่า,อาพอดี พาผมไปให้อาทางนอกเมก็กนอกเนีะย่าพอรถทํามันมาหนิประด้มันนี้ก่อนยินไงเนาะเอาก็เลยปะอยู่เทิงพุ่นพาหมไปให้น,อนอ้องๆอันเนีนมบ่มาก เอาไปซองซองพื้นเอาซองอ่ะซองแห้นม่มัน,นอโอเคอไป <c oughs> น,น้องอยู่มสามเนาะ โดยจะนี่เนีโอ้นอนคือพักคอยแต่นองหยาดมันอย่างนัะปลาแห้งหนึ่งโอ้นักเฮียนเมกนี่ปลาคอยคอยนะจนบุ้ยินบุนแหละ Okay. นั่งนั่งอยู่นอกนี่ก่อนนึจกจังหน่อยไอ้บอกก่อนบอกแหนมออกมาเด้ออันน่ะมีตังที่บอกอันนี้มันสูงพดอดตังมนันนะมีบอกมีจับมาพี่อน มีบ่ตังค์บ่มีแล้วเออให้นมจับอันหนึง่งจับผุละอันเออได้อืมนาดนั่งกันก็นได้เอเอานางน้ำกันอันนี้สองเอยนะ้องแน่้ผู้ใดก็อนิเป็นบ้าเป็นสาวามล้วใหญ่ไเมื่อไห่เติมเติมสองปีเพราะแม่น้องก,กับทส,สบายแล้วเนาะ อเป็นอะไรอันแต่ละมือนี่ตอนบ่ได้เขาให้นี่ก็ได้กับมีเขากินด้วยบม่มีเอาทท้งใดมาซะกหนึ่งขอน้ำเพลินปีเราตอนนี้ยามเฮตุไทยกับไปเฮ็ดสวยเพลินเนาะจักเดือนอันแนมอันที่ว่าห้าบ่มีเขากินชือบ่หลายเดือนอนะ่ะ โบมีไม่ได้ว่าไปขอน้ำพี่น้องมากินเนาะปีนี้เขาให้แม่น้องหันได้จักเป่าแต่ฮุเป่าแค่ไหนหน่อยแต่เฮ็ดน้อยอะหรือบ,บ้านนั่นแหละเฮ็ดน้อย,อยน้องก็ไปสวยแม่ตีเมกแต่เขาหงเหยนเนาะตอนตอนเฮดไทยกับบุได้เขานั่นเนาะเมกก็ไปตี ก็ดีอ่ะมีมันยังก็ช่วยแมวนะไม่ต้องปล่อยแม่เห็ดผู้เดียวว่าแม่เถ่าแกแล้วช่วยแม่ไมาสั้นแม่กับเมื่อยอสองคนจุนองกัใย้าแล้วช่วยเวียกแม่ก็ได้ลายแล้วนะเนื่องแนบหนี่งช่วยแม่ถ้าไม่สั้นแม่กับเมื่อยออันผ่าโฮมนี่แม่ผู้ยหญ่ใจบุญพ่นซื้อให้เนื่อก็คือทางแม่โรสพ่นส่งเงินมาให้อ่านี่ซื้อ เอาไปช่ยวยเหลือคนอาถูกยากหรือคนบ่มีเหินลหลายครบาอบครัวอ้ายก็บแบ่งไปหลายคนแอา้อายก็บ่ได้ให้จุน้องเท่อมาที่นี่อ้ายก็เลยแบ่งให้จุน้องแด้เนี่ยขอบใจเพิ่นเด้ขอบใจโดยโดยเมฆตั้งใจเฮียนหนังสือเนาะแหนมก็เฮ็ดเวียกช่วยแม่เนี่ยน้องเฮียนจบมมัน่างกับมอสาม่างวดยากเข้าเฮียนอยู่่ะยากน้องออกได้จักปีแล้ว สองปีเนาะถ้าโบเกก่อหอดมอหาแล้วเนาะน้องจักปีแล้วบว่บบาน้งอ,องคิดวั้งรู้น้นองจักปีบ,บจริงน้องเกิดปีอย่างจริงบอกบบส,สองพันแปด สองวันแปดตอนนี้ก็่าสิบหกปีได้สิบหกปีแล้วสมภพที่อยู่มหาแล้วเนาะเมกเมกสัก,กปแแีแล้วสิบสี่อ๋อแม่ละสั้นัำเมกสิบสี่ปีเมกอยู่มหสามโอเคเอาไปสั้นนะเอาไว้โฮมเนาะไอ้กลับก่อนอยัดจิมือจิคำไอ้ยังอยู่ไกลเนาะแต่งไกเฮียนเลยเมกเนาะไมะ่ต้องออกเฮียนเนาะ,อะโอเค พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮากะเฝ้ามาเฝ้ากลับพ่อแม่พี่น้องเฮามาียากอยู่แค่นี้ก็เลยว่าแวะมาอาน,อน,อน,อน้องๆเนาะที่ว่าอ่าเฮาเคยสวยเรือเนี่ยเพราะอากะเป็นห่วงเป็นยาใยเนาะเพราะว่า,วะาสภาพอากาศแต่ละมือนี่ก็เริ่มหนาวแล้วเนาะอ,อันนี้สภาพเพลินซานบัน่นซองเนาะเฮาก่อนจะยางมาหารถเท่าก่อนอ่าเมื่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เขาอยู่บาดให้มงได้พ่อแม่เป็นน้องหางไก่จากอ่าเพื่อนเขานี่โอ้ทูสมควรเลยใส่เวลาหลายชั่วโมงสุดในการอ่าจะกลับไปหอดหือนเขา,าเนะาะเดี๋ยวเบิ้งกันเนะาะว่าอ่าจากโมงในตอนนี้17โมงเช้ชาแปดพ่อแม่เป็นปน,น้องก็คือหาโมงชเช้าแปด อ่าจะหอดจะหอดหกโมงแล้วเนาะอืมอันนี้เป็นสภาพเพื่อนซานบานซองเพนะื่นเนาะโอ้โหถก,กาโอเคโอ้โหเด็กน้อยนีย่เด็กน้อยเปลี้ยฟื้นเ้ย <c oughs> เด็กน้อยเปลี้ยฟื้นพากันลินยั่น สำหรับครั้งนี้พ่อแม่พี่อน,น้องไเฮ้าก็าได้เอาผ้าห่มมาให้ทางน้องเมฆกับน้องแนเนเสี่ยง่าเป็นเคตที่เขาเคยส่ยเหลือเฮาก็คิดอ่าอยู่ในใจอยู่ว่าถ้า้มากระิ่งไห่เนาะสำหรับผ้าห่มนี่กเป็นเงินของแมวโรสแล้วก็แมวมารีแล้วก็ปูริมาที่เพิ่นจะส่งเงินมาให้เฮาซื้อไอว้อาไว้แจ็คใหญ่าไห้ครับ อครอบครัวที่ทวงยากเนาะครั้งนี้เขามาเาก็ได้แจกจ่ายไปสองผืนพ่อแม่พี่น้องเองยังสิไปให้คนอื่นตื้มเนาะก็ต้องขอขโมกเข้าใจเนาะขอขบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญเนาะกะขอให้พ้นจงมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอานอนหลับกะขอได้เงินหมื่นนอนตื่นกะขอได้เงินแสนแบนมือกะขอได้เงินล้านเนาะสถูกโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ แล,แล้วพบกันไหมในคลิปต่อไปเนาะสว่วนมาจะเป็นคลิปใดเรยู่ใส่ก็อย่าลืมให้กําลังใจกันคือเก่าคือเดิมเนาะสำหรับคลิปนี้เอาขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันไหม่เนาะสบายดี